เป็นร้านขนมหวานที่คิดว่าถ้ามีโอกาสก็จะกลับไปกินอีก ร้านคุณป้าเขามีทั้งขนมหวานรวมมิตรแล้วก็บัวลอยดูการจัดเรียงของหน้าร้านดูสะอาดสะอ้านน่า
แล้ว ดู
eat เวอร์เมนูที่ร้านคุณป้าเนี่ยก็จะมีปังเย็นรวมมิตรแล้วก็บัวลอยคือการมาเจอร้านคุณป้าแบบบังเอิญนะคะ
ส่วน นี่
แต่เซอร์ไพรส์สุดก็คือต้องต่อคิวนะจ๊ะแต่ว่าก็ยืนรอคิวไม่นานนะคะ
แต่
เพราะว่าคุณป้าค่อนข้างจะชำนาญแล้วก็ทำเร็วเร่ง speed มือสุดๆ วันนี้พลอยสั่งเป็นปังเย็นน้ำแดงแล้วก็รวมมิตรกะทิ รวมมิตรกะทิเนี่ยคุณป้าเขาก็จะหยิบทุกอย่างใส่ถ้วยไปเลยหยิบอย่างละนิดอย่างละหน่อยแล้วฉากต่อไปเนี่ยทุกคนห้ามพลาดเพราะพลอยอยากให้ทุกคนโฟกัสที่นี่เลยมอตัวแป้งที่คุณป้ากำลังจะตักขึ้นมาขอบอกเลยว่านี่แหละจ้ะคือของดีคุณป้าก็ตักน้ำเชื่อมโบราณแบบที่ถูกต้องลงไปตามด้วยน้ำกะทิอีกหนึ่งกรูคุณป้ายังไม่ใส่น้ำแข็งนะคะ
เลย ม ข แล้ว ต
เพราะว่าเราสั่งทั้งหมด2ถ้วยป้าเริ่มทำปังเย็นน้ำแดงให้พลอยแล้วนะคะ
คุณ
พอคุณป้าหยิบขนมปังใส่ถ้วยเรียบร้อยเนี่ยคุณป้าก็ไปตักน้ำแข็งใส่มาน้ำแข็งของคุณป้าเนี่ยจะเป็น
มา
feel น้ำแข็งใสเกล็ดหิมะนะคะ ปังเย็นราดน้ำแดงแล้วก็ราดด้วยนมข้นคลักๆแบบนี้ ทุกคนบอกเลยว่าสิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่เราตามหามานานแล้วอีกหนึ่งว้าวที่แบบว่าโอ้ชาตินี้ฉันจะมีโอกาสได้กินอีกไหม
แล้ว ก็
คือเป็นรวมมิตรกะทิค่ะตัวแป้งหนึบๆที่คุณป้าใส่มาบอกเลยว่ามันอร่อยมาก
ไอ
แล้วตัวน้ำเชื่อมกับกะทินะคะ คือมันเป็นอะไรที่แบบลงตัวมันไม่ได้หวานเวอร์ขอยกให้ร้านนี้เป็นร้านเด็ดประจำปีนี้ไปเลยค่ะ
ข
ร้านคุณป้าขายอยู่ที่ตลาดโต้รุ่งบางคล้าเริ่มขายตั้งแต่ 4 โมงเย็นเป็นต้นไป
สิบ
ปากว่าไม่เท่ามาชิมเองนะจ๊ะ เอาเป็นว่ากด save คลิปนี้ไว้และรีบตามรอย PLOY TOGO มาด่วนเลย